ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ รายงานการนิเทศ ติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคูเมือง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดบุรีรัมย์ แบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยหก หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลคูเมือง มี สิบสอง หมู่บ้าน ตำบลปะเคียบ มี สิบแปด หมู่บ้าน ตำบลบ้านแพ มี สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลพรสำราญ มี สิบเก้า หมู่บ้าน ตำบลหินเหล็กไฟ มี สิบเจ็ด หมู่บ้าน ตำบลตูมใหญ่ มี สิบเก้า หมู่บ้าน และตำบลหนองขมาน มี สิบ หมู่บ้าน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคูเมือง ปรัชญา คุณธรรมนำความรู้ คู่ความพอเพียง วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอคูเมือง เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วม ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่พอเพียง เอกลักษณ์ วิถีพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่หลากหลาย และตอบสนองความต้องการ สอง จัดและส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีความรู้ คุณธรรม อาชีพโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม จัดและส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง มุ่งสู่สังคมอย่างยั่งยืน สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคีเครือข่ายเข้ามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ห้า จัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากร กศน.อำเภอคูเมือง ภายใต้การบริหารงานโดย นายบุญหลั่น นานรำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคูเมือง ประกอบด้วยข้าราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยสองท่าน ครูอาสาหนึ่งท่าน และมีครูบุคลากรที่รับผิดชอบพื้นที่กศน.ตำบลดังนี้ กศน.ตำบลคูเมือง มีครูที่รับผิดชอบพื้นที่สามท่าน กศน.ตำบลปะเคียบ มีครูที่รับผิดชอบพื้นที่ สาม ท่าน กศน.ตำบลบ้านแพ มีครูผู้รับผิดชอบพื้นที่จำนวน สอง ท่าน กศน.ตำบลพรสำราญ มีครูผู้รับผิดชอบพื้นที่จำนวน สี่ ท่าน กศน.ตำบลหินเหล็กไฟ มีครูผู้รับผิดชอบพื้นที่จำนวน สาม ท่าน กศน.ตำบลตูมใหญ่ มีครูผู้รับผิดชอบพื้นที่จำนวน สี่ ท่าน และกศน.ตำบลหนองขมาน มีครูผู้รับผิดชอบจำนวน สาม ท่าน โครงสร้างการบริหารงาน กศน.อำเภอคูเมือง ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ การดำเนินงานตามแผนงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง การดำเนินงานภารกิจต่อเนื่อง การจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งจัดการศึกษาให้กับประชาชนและผู้ด้อยโอกาสที่อยู่นอกระบบโรงเรียน ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการจัดการศึกษาสายสามัญในรูปแบบต่างๆ เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมาย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ต้องการ มีการจัดโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนำความรู้สู่การปฏิบัติตนของผู้เรียน โครงการพัฒนาความรู้สู่ประชาคมโลก การติวสอบ เอ็นเน็ต การจัดส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านความรู้ความสามารถพิเศษนักศึกษากศน.อำเภอคูเมืองในรูปแบบโครงงาน รวมถึงการติวสอบปลายภาค สรุปงบประมาณที่ได้รับจัดสรรไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบเงินอุดหนุน ค่าจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เบิกจ่ายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมที่จัดโดยการเน้นความรู้ และทักษะอาชีพ ที่สอดคล้องกับสภาพของแต่ละพื้นที่ แต่ละท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นการฝึกทักษะอาชีพ และอาชีพระยะสั้น ในรูปแบบชั้นเรียน วิชาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ ให้ประชาชนได้ฝึกและพัฒนาทักษะอาชีพเบื้องต้น เพื่อให้สามารถมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ นำความรู้และทักษะไปใช้ในครอบครัว และชีวิตประจำวันได้ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และยังมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการจัดการ การบัญชี การตลาด การบริหารจัดการอย่างครบวงจร การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการดูแลสุขภาวะ และสุขอนามัยของประชาชนในชุมชน สรุปงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมายจำนวน สามสิบเจ็ด คน เบิกจ่ายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเรียนรู้การปลูกพืชผักปลอดสารพิษ เพื่อสุขภาพดี ชีวีมีสุข งบประมาณที่ได้รับจัดสรร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน เบิกจ่ายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ งบประมาณที่ได้รับจัดสรรในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเป้าหมายจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน เบิกจ่ายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ งบประมาณที่จัดสรรในไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน จัดได้ สิบห้า คน เบิกจ่ายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอคูเมืองดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวิถีชีวิตประจำวันของบุคคล ซึ่งบุคคลสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตามความสนใจ ความต้องการ ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล ซึ่งได้แก่ โครงการบ้านหนังสือชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และโครงการห้องสมุดประชาชน การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการให้ความร่วมมือช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมของการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน โครงการกศน.ปักหมุด กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย กศน.อำเภอคูเมือง สรุปงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทอผ้าฝ้าย จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง เป้าหมายจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน เบิกจ่ายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคูเมือง ภายใต้การบริหารงานของนายบุญหลันนานรำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคูเมือง ได้ดำเนินงานการบริหารงานอย่างมีประสิทธิผล เป็นไปตามมาตรฐาน บรรลุผลด้วยความเรียบร้อย ตอบสนองตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.และต้นสังกัด เราชาวกศน.อำเภอคูเมือง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวีดิทัศน์สรุปผลการดำเนินงาน ตามแผนงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ขอขอบคุณค่ะ